เบสออกมาเล่า เรื่องราวของสาวสวยอย่างเบสคำสิงห์ลูกสาวนักมวยชื่อดังที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยเรื่องราวความรัก คนไม่เคยรู้มาก่อนผ่านทางรายการดังถึงเรื่องราวที่ถูกเจ้าหนี้บุกบ้าน เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับเรื่องราวของสาวสวยอย่างเธอคนนี้นั้นต้องบอกเลยว่า ตัวเธอเองเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่หน้าตาดี และนอกจากหน้าตาดี นิสัยและความสามารถในวงการของเธอนั้น ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แถมยังคอยสร้างเสียงหัวเราะและสีสันให้กับหลายรายการ และคนที่เรากำลังพูดถึงในตอนนี้นั่นก็คือสาวเบสลักวณีสำหรับชื่อเสียงของเธอนั้นต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้เป็นอย่างแน่นอน ปัจจุบันเธอเป็นเจ้าของช่อง YouTube ที่มีคนติดตามมากกว่า สาม ล้าน นอกจากนี้เธอยังขึ้นแท่นนางเอกเนื้อหอมที่เพิ่งเข้ามาในวงการบันเทิงอย่างไม่นาน มีทั้งผลงานภาพยนตร์เรื่องคุณชายใหญ่ ประกบคู่นักแสดงตลกมากความสามารถ อย่างหม่ำจ๊กมก ตลกชื่อดังต้นๆของไทย ทางด้านสาวเบสได้ออกมาเผยว่าพ่อของตนเคยเป็นหนี้มาก่อน ซึ่งเธอและครอบครัวไม่รู้จนวันหนึ่งมีเจ้าหนี้ตามถึงหน้าบ้าน โดยทวงเงินเสียงดังพร้อมยืนหน้าประตู ในตอนนั้นสาวเบสเผยว่างงและตกใจมาก เพราะไม่รู้ว่าพ่อติดหนี้ และหลังที่มีการเจรจาก็มีการโอนเงินคืนให้ แต่เจ้าตัวได้รับผลกระทบ รวมถึงคนในบ้านที่ระแวงจนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของสาวเบสที่ล่าสุดเจ้าตัว ออกมาพูดแล้วว่าเคยรับผิดแทนพ่อหลังเจอเจ้าหนี้บุกบ้านนั่นเองค่ะ